แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ใครแอบจองคุณไว้ในใจ เขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นที่นับหน้าถือตา เป็นคนที่ดูอบอุ่น มี character ที่หรูหราหมาเห่านะคะ อารมณ์แบบรวยแล้วก็แพงมากนะคะ ดูแล้วเขามีความรู้สึกเศร้าใจลึกๆนะ ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเหมือนกับภาพลักษณ์ภายนอก เขานั้นรู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ เป็นคนที่เขาอยากจะแสดงออก อยากจะกล้าบอกว่าเขารักคุณ อยากจะประกาศให้โลกรู้ได้นะคะ ถึงเขาจะดูเป็นคนขี้กลัวหรือว่าแอบรู้สึกกังวลใจกับเรื่องราวว่าเขาจะสามารถแสดงมันออกมาได้ไหม เขาจะพูดได้ไหม เขาจะรับผิดชอบกับการที่จะดูแลคุณไปตลอดทั้งชีวิตได้หรือเปล่า และมันมีพลังงานเหมือนเป็นคนเก่าที่เคยดีลกันไว้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่อาจจะเคยให้ความหวังให้ความสัมพันธ์เคยคุยกันมาก่อนนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ